สวัสดีครับทุกท่านตัวนี้เป็นรถลากฉีดยาได้นะครับตัวนี้เป็นปั๊มชักสองสูบนะครับ ตัวนี้มันติดตู้ญี่ปุ่นมานะครับสภาพยังใหม่เลยนะครับพี่ สายตีไปห้าสิบเมตรนะครับถังห้าสิบลิตรนะครับ เป็นลานเบานะครับ นี่ครับห้าสิบลิตรนะครับ ปั๊มเป็นปั๊มชักนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยผมใส่จระบีนะครับญี่ปุ่นใช้มาสายมันแตกมานะครับเปลี่ยนสายให้ใหม่แล้วนะครับ ด้ามพ่นผมเอามาลองนะรูมันใหญ่ไปหน่อยพี่ นะครับลากได้เข็นได้นะครับ ความแรงใช้ได้เลยนะครับรูด้ามพ่นมันใหญ่ไปหน่อยพี่ เพราะว่าด้ามพ่นเนี่ยมันเป็น ของปั๊มพ่นยาหกหุนนะครับรูมันใหญ่นะครับ นะครับแจ๋วเลยนะครับ ได้หาอยู่นะครับ ถังห้าสิบลิตรนะครับ ล้างขบูให้แล้วนะครับตัวนี้ติดตู้ญี่ปุ่นมานะครับ นี่นะครับ สายก็ม้วนแบบนี้เลยนะครับเก็บได้นะครับ ครับท่านใดหาอยู่นะครับสภาพใหม่นะครับ